ถ้าคุณกำลังคิดจะเอาอสังหาริมทรัพย์ บ้าน ที่ดิน คอนโด ไปทำขายฝากจำนอง มี สาม เรื่องที่ควรจะต้องรู้ก่อน หนึ่ง คุณต้องรู้จุดประสงค์ของเงินทุนให้ชัดเจน คุณจะต้องตอบตัวเองให้ได้ว่าคุณต้องการนำเงินทุนไปทำอะไร เพื่อต่อยอด หมุนกิจการ หรือปิดหนี้บางส่วน เพราะถ้าไม่รู้คุณอาจจะใช้ผิด และไม่มีวันไถ่ถอนทรัพย์กลับคืนมาได้ สอง ทรัพย์ต้องพร้อมทั้งสภาพและเอกสาร ไม่ใช่แค่บ้านหรือที่ดินนะครับ เอกสารต้องครบชัดเจน มีชื่อเจ้าของตรง มีโฉนดตัวจริง จะติดภาระหรือไม่ติดภาระก็ได้ เพราะนี่คือหัวใจหลักของการรู้ผลไว สาม คุณต้องมีแผนไถ่ถอนตั้งแต่แรก คิดล่วงหน้าไว้เลยว่าจะใช้เงินทุนเท่าไหร่ จะคืนเมื่อไหร่ และคืนจากรายได้ทางไหน เพราะนี่คือเครื่องมือไม่ใช่ทางหนีทีไล่ ใครมีอสังหาและอยากขอทุน แต่ยังลังเลเรื่องแผน เรื่องเอกสาร ทักมาปรึกษาเราได้ ชวอสังหาพร้อมให้คำปรึกษาแบบวินวิน กดติดตามไว้จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไป และอย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ เผื่อใครบางคนกำลังมีความคิดที่จะนำอสังหาริมทรัพย์ไปทำขายฝากจำนองอยู่ แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ